มาเนี่ย แม่ไม่ ไม่ ไอ้ เขียนมงโกโถมา แม่อันนี้จะมีมงโกโถมา กระต่ายจะไปชักเข้าไปเลย กระต่ายโค้มงกรเลยกระต่ายเก่ง
จริงเหรอหมูกระต่ายฆ่ามังกรเลยเหรอ
ใช่
เกินไปหรือเปล่า
มันจังไม่เกินไปเนาะ อันนี้มันสวย
อือหือ ในนั้นมีอะไร
ไม่ดูไอ้เขียนอันนี้ได้อ่ะ
ดูอยู่ค่ะ
ไม่ดู
ดูอยู่ลูก
ไม่ดูไอ้เขียนนี้ได้ นี่
โอ้ฝั่งนี้ก็เขียนได้เหรอ เออ
แม่ฝั่งนี้ก็เขียนได้ โอ้ยน่าจะทับ อือ
ทำดี
จะมีมังกรห่อมาอย่างเงี้ย แม่นิ่มจะมีมังกรห่อมานะ
ๆหรอ
แม่หัวฉันแม่เหรอ
ใช่
แม่ใส่ชุดเดี๋ยวนี้เลยน้องป๊ามากัด น้องมาป้ามากัดนะ
อ๋อโอเค
กลัวกลัวหมาป่าไหม
ก็กลัวนะ
ไม่ได้กลัวสู้กับเจนให้แล้ว
อันนี้จัดการให้เราใช่ไหม
ไม่ต้องกลัว
อืม
เพราะพวกนี้เขียนได้อะ
อือหือ
นี่ ป๊าแม่ฝั่งนี้มันเขียนได้
หรอ
ฝั่งนี้ก็เขียนได้
เขียนได้หมดเลย
นี่ ฝั่งนี้เขียนได้